โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมในเกม Free Fire แล้วนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้ว ซึ่งเป็นกิจกรรมสกินปืนนะครับ สกินปืน sniper นะครับ มาสุ่มกันว่าผมจะหมดไปกี่เพชรนะครับ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 6,819 เพชรนะครับ กิจกรรมนี้ก็เป็นเหมือนเดิมครับ กาชา 5 เหรียญนะครับ มาดูกันว่าผมจะหมดไปเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนตัวละครแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> กันเกลือ
Everything for the family.
โอเค เอาออกให้หมดนะครับ พวกสกิน หมัดไม่ต้อง สัตว์เลี้ยง โอเค แค่นี้ก็พอครับ ไปสุ่มกันเลย GM บอกว่าสกินปืนนี้เป็นของแรนะครับ จะไม่นำกลับมาขายแล้วนะครับ ไป จัดไป <laughs> ได้เลยเหรอ <laughs> มันจะง่ายเกินไปไหม เฮ้ย ให้เลยเหรอ ไปต่อครับ เอ้า ได้แล้ว โอ้โห ง่ายไปไหมครับ 2 ครั้งก็ได้อีกแล้ว เอา มาหลอกให้ดีใจ มาหลอกให้อยากแล้วก็จากไปอ่ะ <laughs> สกินรถ โอเค ไปต่อเรื่อยๆครับ โอ้ย ไปต่อ ไปต่อครับ ตอนนี้ผมหมดไป 800 เพชรแล้วนะครับ ยังไม่ได้เลยครับ ได้แค่ 2 ชิ้น ไปต่อ โอ้ย 3 แล้ว 3 แล้ว โอเค ผมขอย่อยแป๊บหนึ่งนะครับ มีแล้ว เอาขอสกินปืนส่งไปแป๊บหนึ่งนะครับ สกิน โอเค แค่นี้ นอกนั้น หมุนต่อ ขาดแค่ 2 ชิ้นนะครับ อู้หู เอาไม่เอา ขาดแค่ 2 ชิ้น ไม่ได้เลย โอเค ขอแค่2ชิ้น โอ้ย โอ้ย เกือบไปละ เอาใหม่ จัดไป จัดไปรัวๆ จัดไป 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 โอ้โห ผมหมดไป 1,800 แล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เลยครับ ขาดไปแค่2 มันจะไม่ให้เลยหรือไงวะเนี่ย โอเค มีแค่นี้ก็ส่งไปยังห้องดีกว่า เปิดต่อครับ อุ้ย เหลือชิ้นเดียวครับ เหลือชิ้นเดียวครับ มา เหลือชิ้นเดียวครับ เหลือชิ้นเดียว เจม ผมขอเหอะ ชิ้นเดียว ผมขอเหอะ เหลือชิ้นเดียวไม่ให้ผมเลย ขอเหอะ ขอเหอะ โอ้ย โอ้ย เจมทำไมทำอย่างนี้อ่ะ เฮ้ย ขอชิ้นเดียว โอ้ย เกือบได้แล้วดิ อันนี้ผมไม่เอา ขอชิ้นเดียว โอ้ย ปวดขมับเลย ไป โอ้ย หมด 3,000 แล้วเนี่ย เจียม เกือบ 3,000 นะครับ 2,800 ใช่ไหม ไม่ให้เลย ชิ้นเดียว โอ้ย นี่อยากจะเปิดอีก โอ้ย ชิ้นเดียวเยี่ยม ผมขอเหอะ ว้าย เกลือสุดๆ โอ้ย ได้แล้ว ได้แล้วครับ โอ้ย ทุกคน ผมได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค พอแล้วครับ ผมได้แล้ว เอา ระเบิดโคตรเท่อะ โอ้โห โคตรสวยใส่เลยครับ นี่ต้องอย่างนี้ครับ โอ้ย ของแรมีอีก1ชิ้นแล้วครับ โอเค ก็ได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หมดไปประมาณเท่าไหร่นะ ผมมี 6,800 ใช่ไหม 2,000 หมดแค่ 2,000 เท่าไหร่วะ คิดเลขไม่เป็นมา <laughs> โอ้โห หมดโคตรเยอะเลยครับ โอเค มาดู skin กันเลยนะครับ skin มีไหน โอ้โห ของ rare นะเนี่ย นี่ครับ ก็ได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็ เกลืออยู่นะครับ เกือบหมดตัวเลยครับ ถ้าใครอยากได้เพชรฟรีนะครับ อย่าลืมกดติดตามผม กด Subscribe ให้ผม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้า ถ้ามีผู้ติดตามถึง 50 คนผมจะมาแจกเพชรนะครับ โอเคนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ